อันนี้เป็นข่าวดีนะเป็นข่าวดี ฟังดูแล้วเหมือนไม่ใช่ข่าวดีแต่เป็นข่าวดี เราจะกลายเป็นว่าเราจะติดไข้หวัด เล็กๆ น้อยๆรวมกับคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยทั้งโลกเรายุติการระบาดครั้งนี้ของโลกไปได้จริงๆนะครับ สวัสดีครับ จากเทปที่แล้วมีคนสนใจเยอะเทปนี้นะครับ ผมอยากจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของโอไมครอนนะครับ ซึ่งเป็นไวรัส โคโรนาไวรัสสายพันธุ์กลายพันธุ์อันใหม่ที่กำลังแตกตื่นกันทั่วโลกเนี่ยครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอไมครอนนับจนถึงวันนี้เนี่ยมันมีรายงานจากแพทย์ในแอฟริกาใต้ซึ่งดูแลเคสนี้โดยตรง เราพบอย่างหนึ่งคือเคสเกือบทั้งหมดเนี่ยไม่ค่อยมีอาการ หรือมีอาการน้อยมากๆนะครับ มีประมาณ100กว่ารายคือถึงแม้มันจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างน้อย แต่ก็บ่งชี้อะไรหลาย ๆ อย่างว่า เอ๊ะ หรือโอไมครอนเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดอาการหนักจริง ๆ จนถึงทุกวันนี้นะครับเรามีการติดเชื้อลามปามไป 5 ทวีปแล้วนะครับ มีคนติดเชื้ออยู่ราว 1,300 ถึง 1,500 คน อันนี้เฉพาะ confirm case แล้วยังมีเคสที่ไม่ confirm สงสัยอีกรออยู่จำนวนมากนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนี้รู้สึกเอะใจเลยก็คือว่ามันมีเคสจำนวนหนึ่งนะครับเกือบครึ่งหนึ่งโดยเฉพาะอย่างเยอรมนีเนี่ยมีตัวอย่างสำคัญคือมีผู้ชายคนหนึ่งติดเชื้อโอไมครอนโดยที่ตัวเองยังไม่เคยบินออกไปไหนเลย คืออยู่บ้านเฉยๆนะครับติดโอไมครอนไปกับเขาได้ สิ่งนี้บอกอะไรเรานะครับ สิ่งนี้บอกว่าจริงๆโอไมครอนอาจจะมีการแพร่กระจายนะครับในระดับ Community Transmission ไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือมีการติดโดยที่ไม่จำเป็นต้องมาจากแอฟริกา หรืออีกนัยหนึ่งคือโอไมครอนมันกระจายไปวงกว้างแล้วเพียงแต่เราไม่ทราบ เราไม่มีการถอดรหัส เราที่เราคิดว่าติดเดลต้าจริงๆอาจจะโอไมครอนก็ได้ และจากรายงานนั้นเองทำให้เราเห็นว่าคนที่ติดก็ไม่มีใครมีอาการหนักนะครับ แล้วก็ไม่เสียชีวิตด้วย ซึ่งอันเนี้ยหลายๆ คนเริ่มคุยกันนะครับมา 2-3 วันแล้ว มันอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีก็ได้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าสัญญาณดียังไง ไวรัสตัวหนึ่งนะครับเมื่อกลายพันธุ์จะไม่สามารถเก่งทั้ง 3 อย่างได้ คือจะไม่สามารถจะติดได้เยอะ แล้วก็ทำให้เกิดความรุนแรง แล้วก็ดื้อวัคซีน อันนี้เป็นธรรมชาติของเขา คุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณเลือกจะเป็นสายที่ติดเยอะ คุณก็จะ ไม่ดื้อกับวัคซีนนะครับ คือยกตัวอย่างเบต้านะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ดื้อวัคซีนมาก ก็จะมีการติด ได้ไม่ค่อยเก่งนะใช่ไหม เบต้าเนี่ยที่กำเนิดที่แอฟริกาใต้เช่นกัน ในสุดเบต้าก็แพ้เดลต้านะครับ เดลต้านี่ก็จะติดได้เยอะติดได้เร็ว แต่ก็ไม่ดื้อวัคซีน อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่การวิวัฒนาการของไวรัสไม่สามารถทำให้มันเก่งได้ทุกอย่าง ดังนั้นเราก็เลยเริ่มเชื่อว่าโอไมครอนเนี่ยจริงๆมันก็อาจจะวิวัฒนาการจนกระทั่งมันติดง่ายกว่าเดลต้า แต่แน่นอนมันอาจจะทำให้มันมีความรุนแรงลดลง จริงๆไวรัสก็พัฒนาการแบบนี้นะ เพราะถ้าเราติดเชื้อ ง่ายแล้วก็ทำให้เกิดความรุนแรง คนที่ติดเชื้อไปก็จะตายหมดไวรัสก็จะตายไปด้วยเพราะไม่รู้จะไปเกาะกินที่ใครถูกไหมดังนั้นเนี่ยไวรัสก็จะต้องมีการติดง่ายแต่ว่าทำให้คนป่วยน้อยนี่เป็นข่าวดีนะเป็นข่าวดีฟังดูแล้วเหมือนไม่ใช่ข่าวดีแต่เป็นข่าวดีเพราะ ถ้ามีการระบาดซึ่งเราเชื่อว่าจะมีการระบาดจากโอไมครอนไปกระจายไปทั่วโลกเนี่ยนะ เราจะกลายเป็นว่าเราจะติดไข้หวัด เล็กๆน้อยๆรวมกับคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยทั้งโลกจะได้ herd immunity คือทุกคนจะมีภูมิคุ้มกัน ต่อโคโรนาไวรัสในที่สุดและในที่สุดอาจจะเข้าสู่กระบวนการที่เราเรียกว่าเรายุติการระบาดครั้งนี้ของโลกไปได้จริงๆนะครับอันนี้เป็นข่าวดีข่าวหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์เริ่มคุยกัน เราจะเห็นชัดเจนมากขึ้นไม่มีข้อมูลมากขึ้นว่าจริงๆแล้วมันเป็นไวรัสที่ติดง่ายแต่ก็ทำให้เกิดโรคน้อยเนี่ย 2-3 อาทิตย์ข้างหน้าซึ่งถึงตอนนี้เราหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามอัปเดตอีก 2-3 วันจะมาอัปเดตให้ฟังทีครับสวัสดีครับ